ก็ทำได้
ครับ
แต่ว่าต้องผ่านขั้นตอนของการ
สวัสดีครับ คลิปนี้ ผมก็
ออกตาฮาลาล
ยังอยู่ใน
นะครับ เป็นลักษณะนี้ครับผม
งานมัสยิด
ใช่ครับอย่างของ
ที่
CP เนี่ยที่ท่านประธาน
บ้านตึกดินอยู่นะครับ เมื่อกี้สักครู่
นำเสนอเนี่ยนะครับเขาก็จะแยก
เรากินข้าว
นะครับ
หมกเนื้อเรียบร้อยแล้ว
ในเรื่องของโรงเชือดในเรื่องของการ
เดี๋ยวผมจะไปกินซุปเนื้อ
เชือดสัตว์ต่างๆเนี่ยจะขอรับรองฮาลาล
กับ น้ำของซุปหางวัวที่เหลือ
นะครับซึ่งเราก็จะต้องไปตรวจอย่างเข้มข้นนะครับอันนั้นจะต้องมีการเชือดสัตว์ที่ถูกต้องมีการกล่าวพระนามของพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้อง
เอาอีก 300 นึก ว่าจะเหลือที่ไหนได้
นะครับ
ไม่พอแฮะ
แล้วก็ในเรื่องของ
นึกว่าจะแน่
การ
ไม่พอ
แพ็กเกจต่างๆอันนี้เขาก็ขออย่างเรียบร้อยครับอันนี้ก็ถือว่าทำให้
กลับไปนี่ต้อง
ผลผลิตของ
โดนผู้จัดการบ่นแน่เลย
เครือ
กิน
CP หรือว่าที่มีฮาลาลเนี่ยมันก็จะ
กินเกินงบ
มีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพได้ไว้วางใจนะครับได้ไว้วางใจของทางประชาชนมีมาตรฐานถูกต้องครับ
เดี๋ยวเจ้านายบ่นแน่ขอบคุณนะครับ
ครับก็แหมในเรื่องของฮาลาลนะครับมันก็มีหลายมิติ
เดี๋ยวคลิปนี้เรามาถ่ายอีกโซนหนึ่งที่เรายังไม่ได้ถ่ายเนาะ
นะครับที่ เราสามารถที่จะนำมาพูดคุยกันได้นะครับในมิติที่ผมนำเรียนกับท่านประธานเนี่ยก็คือมิติของทั่วไปนะครับ
โซนนี้ก็จะเป็น ของบางกอกน้อย อ๋อเป็น มัสยิดที่ไหนอะครับ
มิติของการ
อยู่ตรงไหนอะครับเป็นมัสยิดที่ไหนอะ
สังเกตเรื่องการฮาลาลเพื่อที่จะ
ฮะ วัดดุสิตอ๋อเป็นของบางกอกน้อยที่นั่นก็มีชุมชนอยู่ใช่ไหมครับ
เอามาใช้กับ ธุรกิจหรือว่าใช้กับตัวของเราเอง
ที่นี่เขา
นะครับก็อยากจะขอฝากพี่น้องทุกท่านนะครับว่า
ทำขายประจำชุมชนอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สิ่งที่เราจะเลือกได้ดีที่สุดนะครับและง่ายที่สุดก็ก่อนจะรับประทานอะไรก็แล้วแต่นะครับสังเกตตราฮาลาลสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
ฮะ ยา อ๋อ หูมันอันใหญ่เนาะ ไส้เนื้อ หูอันเบลเลอร์เลยอ่ะ เป็นคล้ายๆ พิซซ่าเนาะ
นะครับถือเช็คด้วยตัวเราเองนะครับว่า
เท่าไหร่อ่ะ 150 บาท
สิ่งที่เรากำลังจะทานอยู่นั้นนะ
อ๋อ นี่ไงเขาจะมีอยู่นี่ก็มีป้ายอยู่
มันฮาลาลจริงหรือไม่
นี่
นะครับ
บางยาสุม
แล้วก็ถ้าดูจาก
เป็นชื่ออาหารเหรอครับอ๋อเนื้อ
ตัวเลข ก็จะแน่นอนยิ่งขึ้น
อ๋อ และอันนี้จะเป็นอะไรนะปังเนื้อ
นะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็คงสมควรแก่เวลาแล้ว
นี่ ไส้ข้างในเป็นเนื้อ
นะครับที่เราสองคนนะครับ
อ๋อมันเป็นของประจำถิ่นที่ดุสิตเหรอ
ผมและ ท่านประธานชุมชนนะครับคุณพันธุหลายอย่างนะครับ
มันมีขายอยู่ประจำใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านสนใจก็ต้องไปที่นู่นใช่ไหม
ก็จะต้อง ขอฝากกับพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
มีปังไก่
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มีไส้กรอก ขายอยู่ที่ชุมชนบางกอกน้อย ดุสิต
ครับก็ขอแจ้งนิดนะครับ
อ๋อ 19
เนื่องจากแกงเขียวหวาน
ขอบคุณนะคะ
ไม่มีนะครับเปลี่ยนเป็นข้าวคลุกกะปิมานะครับซึ่งเมนูเราแกงเขียวหวาน
ต่อมาก็จะเป็น ซาลาเปานึ่ง ไส้เนื้อ กับไส้ถั่วดำ
ขอให้เจ้าที่แก้แกงเขียวหวานเป็นข้าวคลุกกะปินะครับเรามีข้าวคลุกกะปินะครับทั้งเนื้อทั้งไก่นะครับก็ อยู่ตรงหน้า
นี่
กทม
ซาลาเปาไส้เนื้อ
จริยธรรม
อ๋อนึกว่าอยู่กทม แล้วครับข้าวคลุกกะปิก็จากร้านที่หน้าแถ
ปกติขายที่ไหนอะครับ
ถนนหน้าศาลาว่าการกทมข้างข้าวกุปีร้านนั้นนะครับ
อ๋อ อันนี้รับมาอีกทีหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
นะมาได้
แต่ปกติเราก็ไม่ได้ขายที่ไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเฉพาะมางานอย่างเดียว
ตอนนี้นะครับอาหารก็
ใช่ใช่
อ๋อขอบคุณนะครับ
แต่ละร้านแต่ละร้านนะครับก็มีบางร้านได้หมดไปแล้วนะครับแต่อย่างลูกชิ้นปิ้งนี่ของคุณเกียรติที่นั่งเฉยๆแล้วแสดงว่า
มีไส้เนื้อกับมีไส้ถั่วดำ
ยอมแล้วนะครับหมดแล้ว นะครับแล้วก็ยังมี
เจ้านี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะน้ำตก
ข้าวคลุกกะปินะครับข้าวคลุกกะปิล่าสุด60
เนื้อย่างน้ำตกข้าวเหนียว
บาท
นี่
แกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
หอมฉุยเลยอะ
แกงเขียวหวานไม่มี
หอมน้ำไหมเนี่ย
แกงเขียวหวานไม่มีนะครับ
เป็นข้าวคลุกกะปินะครับร้านเดียวกันนี่แหละครับ
อ๋อสี่แยกมหานาค
ซุปหางวัวก็หมดแล้ว
อยู่ในมัสยิด
หมดแล้วครับซุปหางวัวหมดแล้วเหลือแต่ซุปเนื้อครับซุปเนื้อ
จักรพงษ์ใช่ไหมครับ อยู่มัสยิดจักรพงษ์
ก็ที่จบไปแล้วนั้นก็เป็นการ
อ๋อมหานาค อ๋อจักรพงษ์ก็จักรพงษ์ที่เนอะ
พูดเกี่ยวกับเรื่องฮาลาลนะครับของ
ร้านอยู่ตรงมัสยิดมหานาค
วงการมุสลิมเรานะครับที่ต้องขอบคุณท่านอิหม่ามและก็ท่านประธานธรรมนุอุปถัมภ์นะครับท่านอิหม่ามกฤษดากลิ่นผลด้วยนะครับที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ
โอ้แบบเนื้อแดงๆอยู่เลยเนอะ นี่ หอมฉุยเลยอ่ะ
ในเกี่ยวกับเรื่องของฮาลาลนะครับอาจารย์ครับต่อไปรายการต่อไปก็จะเป็นการแนะนำ
หน้าร้านสอวงเสงี่ยมได้เลยนะคะ
ต้อนรับอาจารย์หน่อยนะครับ
อาหารอาจารย์ขอต้อนรับ
เข้าไปในซอยมัสยิดมหานาค
อา จารย์อา
อยู่หน้าร้านสอวงเสงี่ยมเลยค่ะ
อาจารย์ยาทองทานะครับ
อาจารย์ยาทองทาครับ
ที่ มีสามสาวขายของนั่นใช่ไหม
เยี่ยมเยียน
ใช่ค่ะ
อ๋อที่มีพี่น้องสามคน
ของเราด้วยนะ
ชาอิดนะครับ
ติดกันเลยบางก็เคยไปกินไม่ใช่เหรอ
ครับผม ก็ต้องขอ
จำหน้าบางได้
เคยไปถ่ายเคยไปถ่าย
แสดงความยินดีและก็ขอต้อนรับท่าน
ไข่น้ำตกลูกชิ้นเนื้อย่าง
ใช่
อาจารย์
เนื้อย่างไม้แล้วก็
ยายาทองทา
อ๋อใช่ใช่ใช่เออนี่ไง
เสมนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในงานของเรา
อ๋อเอา วันนี้ไม่ได้เป็นไม้แล้ววันนี้แบบเป็นเนื้อเลยอย่างนี้เนอะ
มีอันมันมีอันนี้ก็มีขายค่ะที่ร้านทุกวัน
รายการต่อไปของเราก็เดี๋ยวก็เราก็จะพูดจนถึง
เหรอ
ประชาสัมพันธ์อาหารไปจนถึงเวลาละหมาดลุรีนะครับเราก็จะพักเสียงไว้ สัก 15 นาที 20 นาทีนะครับจะพักเสียงไว้เพื่อเราจะได้ทำการละหมาดลุรีนะครับ แล้วก็ขอเชิญละหมาดลุรีนะครับชั้นลอยนะครับชั้น
หอมมาก
3เพราะว่าชั้นล่างนี้เราจะ
เจ้าต่อมา ก็จะเป็น
พิธีเปิดเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการจากท่านผู้พิพากษาเมืองน้อยผลทวีนะครับและท่านอิหม่ามสุธีผลทวีนะครับวันนี้จะมาเปิดอย่างเป็นทางการนะครับของเรา
เนื้อสเต๊ก เป็นเนื้อสเต๊ก
นะครับเราขอให้ท่านละหมาดในชั้นลอยชั้น 3นะครับเดี๋ยวท่านอิหม่ามจะขึ้นไป
โอ้เป็นเนื้อสเต๊ก
นะครับ แล้วว่า ขอเรียนเชิญนะครับถ้าใคร
ปกติขายที่ไหนครับ
เดี๋ยวมีการอาจารย์ก็จะละหมาดกันชั้น 3ชั้นลอยนะครับครับ
อ๋อขายอยู่ที่บ้าน
ครับตอนนี้ข้าวเนื้อแดงเนื้ออบนะครับข้าวเนื้อแดงข้าวเนื้อแดงนี่จากดีบอย
อยู่ที่บ้านครัว
นะครับชมรมอาสา
อ๋อ
ไทยอาสามุสลิมนะครับ
ก็คืออยู่ที่บ้านทำที่บ้านแล้วแต่สั่งแล้วถ้าเกิด
ซึ่งบริการเกี่ยวกับมัสยิดยากไร้นะครับ
ลูกค้าเขาที่เขาเคยกินแล้วก็คิดถึงเขาจะกินอ่ะต้องติดต่อเบอร์อะไรอ่ะ
ก็วันนี้นะครับได้มาออกร้านที่ งานของเราก็อยู่บริเวณท้ายเลยนะครับอยู่บริเวณด้านในหน้าอาคารจริยธรรมนะครับถ้าท่านจะซื้อของกลับบ้านก็ฝากด้วยนะครับข้าวเนื้อแดงนะครับข้าวหมกเนื้อข้าวหมกไก่นะครับแล้วก็
อ๋อ นี่เลย เบอร์โทรนี้ใครอยากกินเนื้อสเต๊ะเนาะ 0896862657 0899650818ติดต่อคุณอะไรเอ่ย
มีทั้ง
คุณนิยะเนาะอยาก
ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อและมีเนื้อเปื่อยนะครับจากอาอิชารสดีนะครับ
ใช่ไหม
แล้วยังมีขนมนะครับสลิม
นี่
ข้าวคลุกปีหมดไปแล้ว
เนื้อสเต๊ะเจ้าดัง
อ๋อมาไม่เยอะ
แห่งชุมชนบ้านครัวนี่ตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่นี่
อ๋อมาช้าหมด
ขอบคุณครับ
อ๋อยังไม่หมด
ตอนนี้เราก็มีนี่นะครับ
ข้าวคลุกปียังไม่หมด
ตลาดของคุณอิงการูนะครับเป็นตลาดสุขภาพ
คุณ อินวันชาติ
อิงวันชาตินะครับ เป็นตลาดสุขภาพนะครับเป็นตลาดแขกแบบ
โหน้ำไอ้นี่เขาใส่กิ๊กเลยเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำ
มาเลเซีย
น้ำส้ม
ก็ขอให้ถ้าใคร
น้ำอาจารย์น้ำอาจารย์
รักอย่างพวกสายสุขภาพก็ขอแนะนำให้ ลองชิมกันดูนะตลาด
เห็นไหมล่ะ ใช่ ถึงบอกว่าใส่กิ๊กเลยอ่ะ
ทางด้านคล้ายๆตลาดแขกแต่ไม่ใช่ใช้น้ำตลาดแขกนะเป็นน้ำคล้ายๆน้ำยำนะครับอร่อยนะผม
เหมือนน้ำผึ้งเลยเนาะ โอ้โห
ท่านจะทานอะไรบอกได้เลยนะครับได้ทานอะไรบอกได้
ชิมมาแล้ว
นี่
เลยนะครับตอนนี้บริเวณพื้นที่ข้างหน้า
ใช่ไหม ไม่มีน้ำผสมเลย
ก็ยังว่างอยู่นะครับตรงพื้นที่ข้างหน้ายังว่างอยู่นะครับ
มีน้ำตาล
นะฮะตอนนี้เดี๋ยวมีเด็กคอยบริการเก็บ
เกลือโอ้โหเห็นไหมล่ะ
โต๊ะเก็บเก้าอี้นะครับให้เก็บ
เคี่ยวนานโหเคี่ยวนานมากๆบาง
นี่
จานเจนะครับ
เคี่ยวนาน
บอกยี่ห้อด้วย
เดี๋ยวจะมีเด็กบริการอยู่นะครับ
เคี่ยวนานเคี่ยวนาน
บอกยี่ห้อได้ไม่หวงสูตรด้วย
ซึ่งตอนนี้เด็กบอกว่ามาช้านิดนึงก็คือมีเด็กฟุตบอลมา
อสรหรือภูเขาทอง
ภูเขาทองภูเขาทองครับ
ครับเป็นนักบอล
ภูเขาทองอสรด้วยบางครั้งก็ภูเขาทองครับ
ใช่ไหมครับ
เป็นนักฟุตบอลนะครับ
สองยี่ห้อครับ
นี่ผู้สืบทอด
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้เข้ามาในงาน
มรดก มารุ่นที่ 3เนาะ
ครับ
มัสยิดบ้านสุขดีนะครับ
เจนที่ 3
วันรวมน้ำใจมัสยิดบ้านสุขดีนะครับที่เป็นครั้งที่12 นะครับในที่
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเนาะ ดีแล้วแหละ
เราจัดภายในมัสยิดครับเป็นครั้งที่12เราจัดมาแล้วประมาณเกือบร่วม 40 ปีแล้วนะครับ
มันจะได้ไม่ สูญหายเนาะ รสชาติชื่อดั้งเดิมชื่อว่าเนื้อสเต๊ะอะไร
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2523
ครับผม
บังมิน
มีจัดไปบ้างหยุดไปบ้างนะฮะ
บ้านครัว ใครสนใจเนาะเบอร์โทรเมื่อกี้ที่พูดไปเลย
แต่ก็ต่อเนื่องมา
ครับเบอร์โทรเมื่อกี้ครับ
โดยตลอดนะครับแล้วก็ย้ายสถานที่จัดเข้ามาข้างในนี้ก็10
จ้า บังมินบ้านครัว
ติดต่อถูกครับ
กว่าปีแล้ว
นี่ไงบังมินบ้านครัวเนื้อสเต๊ะ
ตั้งแต่เราทำโดมนี้ขึ้นมา
ไก่สเต๊ะ
แล้วก็ ย้ายสถานที่จัดงานเพราะว่าข้างนั่อกเรา
นี่ ส งล่วงหน้ากี่วันอะ
ไม่มีโอกาสได้มาจัดอีกแล้ว
สมมติจะใช้วัน พรุ่งนี้ต้องสั่งกี่วัน
ครับผม
เพราะว่าพื้นที่กำลังปิด
โอเค เห็นไหมล่ะ
แล้วก็งาน 4-5
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ธันวาวันเฉลิมก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเราก็เลย
ครับผม อันนี้จะเป็น
ย้ายเข้ามาจัดในมัสยิด
ผัดไทยประตูพังโอ้โห
นะแต่ก่อนเราก็ ได้พึ่ง
โอ้ตายแล้ว
งานวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่
ฟังชื่อแล้วน่าสงสารเนอะ
9 นะครับ
ทำไมประตูมันพังอะคะ
4-5 ธันวาเราจะจัด
ขายดีมาก
2 วันนะครับทุกปี ป่า 20 กว่าปีได้นะครับโดยเรา
<laughs> ไม่ใช่เป็นคู่แข่งประตูผีใช่ไหม
เบียดกัน
ก็ได้นำเงินนั้นนะ
จน
มาสร้างเนี่ยนะครับมัสยิดบ้านสุขดีหลังนี้นะครับ
ร้านก็พังด้วย
ใช่ไหม
พอตอนจบ
ซึ่งเราก็ได้พัฒนาปรับปรุงมาโดยตลอดนะครับ
พูดง่ายว่าขายดีจนประตูพังเลยเนอะ ลูกค้าเบียดเข้าร้าน
และในปีนี้ก็เป็นโฉมใหม่ของมัสยิดบ้านสุขดีนะครับ
อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนในร้านเนี้ย
อยู่ตรงประตูที่พังอะค่ะ
นะฮะก็
อ๋อ
งานของเรานะครับจัดตั้งแต่เช้านะครับ
เราไม่มีหน้าร้านใช่ไหมมีหน้าร้านไหม
จนถึง 18:30 น.
อ๋อเรา แต่เราทำตามสั่งไหม
นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็
เราถ้าเกิดลูกค้าเขาอยากกินน่ะ
ขอบคุณหน่วยงานต่างๆนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์
ถ้าลูกค้าเขาอยากกินนะเรา แล้วเบอร์อะไร
นะครับ เช่นไปรษณีย์ราชดำเนินนะครับให้ความอนุเคราะห์สถานที่จอดรถโรงเรียนวัดบวรนิเวศนะครับ
ว่ามาเลย ฮะ เผื่อลูกค้าอยากกินไง
ให้ความอนุเคราะห์สถานที่จอดรถบริเวณประตู 3นะครับ
อ๋อที่นี่ใช่ไหม
ติดต่ออิหม่าม
อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
อ๋ออยู่ที่เราอยู่ที่นี่เหรอ
ส่ง เด็กมาช่วยงาน5 ท่านนะครับแล้วก็
อ๋อ โห
ยังมีหน่วยงานอื่นๆนะครับ
เห็นไหมล่ะ โหดูกุ้งดิ กุ้งเป็นกุ้งเลยเนอะ
ก็ขอนะครับเรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เข้ามาในงานของเราได้นะครับ
คือชอบชื่อมันอะ
งานของเรานี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะมุสลิมนะครับคนทั่วไปก็สามารถเข้ามาอุดหนุนงานของเราได้นะครับเพราะว่าเราจัดงานไปแบบ
คือเคยเจอแต่ผัดไทยประตูผี เออ
เนี่ย
อะไรนะครับ
ทั่วไป
ออกช่องไหนคะ
นะครับไม่ได้ระบุว่า
ช่อง Zoom Tour ค่ะ
เป็นศาสนาใดนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านให้เข้ามาครับ
ช่องซูมทัวร์เป็นช่อง YouTube ฝากเข้าไปกดติดตามดูด้วยได้นะครับ
ครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนี้นะครับเป็นรายการ
นึกว่าจะไปลงช่องวัน
เหรอ
พิเศษนะครับ
เดี๋ยวจะเอาลงช่องวัน
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสนทนาทางธรรมนะครับ
<laughs> อยากจะลงกันนะเขาจะไม่ให้เราลงกัน
ระหว่างศาสนา นะครับ
ไม่ก็ช่องนิว
<laughs> อ๋อนี่เจ้าของ
พหุศาสนา
เลย
อ๋อนี่เจ้าของเหรอ
พหุวัฒนธรรมของศาสนา
โอ้เจ้าของเขาสวยมากเนอะ
โดยท่าน
โอ้ยอัลลอฮฺอักบัรเนี่ย
ตาสวยมากเลยอะ
มหาพระมหาวรา
อิหม่าม
โช
อิหม่ามเนอะ
อิสดา
สวยมาก
ตินันวโรนะครับ
ปีนี้เท่าไหร่ละคะ
หลวงพี่นกนะครับจากวัดบวรนิเวศวิหาร
เดือนหน้า 7แล้วค่ะ
ฮะ
กับ
เดือนหน้าขึ้นสะพานพระราม7 แล้วค่ะ
ท่านอาจารย์ยะยาทองทานะครับ
70แล้วเหรอนี่ดูคน 70 นี่
จากธรรมิกสลามท่าอิฐนะครับ
โอ้ยังสวยอยู่เลยอะ
ขอเชิญ
อดีตนางงาม TOT ค่ะ
ท่าน อาจารย์แล้วก็
ใช่ไหมเห็นไหมล่ะ
สาวๆเดี๋ยวนี้แก่
หลวงพี่
เห็นไหมล่ะ
แล้วค่ะ
นะครับ เชิญครับ
เพราะตอนนี้ก็ยังดูแล้วยังมีแววยังมีแววมีเขาโครงอยู่เลยอยู่เลยอะ
เป็นการบรรยายธรรมพิเศษนะครับเป็นพหุ
อันทำดุล
สวยมาก
วัฒนธรรม
ลาเพชรลาค่ะ
ฮะ
เพชรลา
ผมขอเรียนเชิญท่าน
ใช่ใช่ ในตาหยาดน้ำผึ้งเออใช่เลยใช่เลยนี่
สองเลยนะครับ
<laughs> นี่ ฮะ
คนชมสวยก็จะ
ใช่ดีแล้วแหละเนาะแต่เขาสวยจริงนะ ไม่ได้หลอก พี่น้องกันหมดใช่ไหมครับ
นี่น้องสาวนี่พี่สาว
ไม่น่าตาเขาโตทุกบ้านทั้งบ้านเลยเนาะแสดงว่าได้คุณพ่อป่ะ
ไม่ใช่ค่ะต้นตระกูลสุลต่านสุไลมาน แล้วมาจากสายเปอร์เซีย
อ๋อ อ๋อ
เป็นชาวเปอร์เซีย
เหรอ
เมียอิหม่ามสวยไหมล่ะน้องสาวอ่ะสาวคนเล็ก
คนไหนอะคนไหนอะ อยู่คนไหนอะ
เป็นเมียนาอยู่ในอุสนาน่ะ
เหรอ
สวยขาวสูง
ใช่ไหม
อดีตการบินไทย
มีกันกี่คนพี่น้องอะ
โหลหนึ่งเหลือ10ตอนนี้เหลือ9
เหรอไปไหนหมดอะ
อร่อยเรียกไป
<laughs> คิวต่อไป ลายต่อไปใครเอ่ย
ก็ได้
นี่เรายินดีอยู่แล้วเนาะเราไปเขาเรียกว่าไป
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่แข็งแรงแต่แข็งแรง
ว่าเราจะเรียกคนไหนต่อบอกคนนี้
เอาเราบอกว่าเราอีก40 ปีอะถึงจะถึงคิวชื่อพี่อะไรนะครับเนี่ย
ผมก็เป็นรายการ
ฮัจยะรอบีอาจ้ะ
พี่อะไรนะ
ฮัจยะรอบีอาจ้ะ
พิเศษนะครับสำหรับทาง
พี่อัญญะ
ฮัจยะรอบีอา
อาจารย์ท่านอาจารย์ยะยานะครับได้
รอมีอาร์ส
จ้ะ
มาศึกษามา
แข็งแรงมากเนอะ
ก็ทำดุลละ
ผลการสำรวจระดับโลก
ฮะ
อันทำดุลละ
ที่เกิดจากการยึดมั่น
อันฮัมรุริ
ศาสนาตามพระบรม
ดูแข็งแรงมากให้ขอให้
ราโชวาทการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อยู่ได้ 50 ปีเลยดีกว่า
ร้อยกว่า
120
รัชกาลที่ 9
ใช่ 120
ซาลอ
รัชกาลที่10ด้วยนะครับ
<laughs> จ้ะ แต่กุ้งเขาตัวใหญ่มาก
ได้ มีมานะครับก็จะมีการเปรียบเทียบกันนะครับ
แล้วสูตรเนี่ยปกติเราก็ทำกินกันเองใช่ไหม แต่ไม่ได้ทำขาย
ก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ยะยาทองทานะครับ
ขายสมัครเล่น
ได
ใช่ไหม
แต่ไม่ได้ขายเปิดร้าน
้ กล่าว
ใช่ไหม
นะครับต่อไป
เห็นไหมล่ะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
น่ากินมาก ดูเครื่องเขาทำดีมากเลยอ่ะ
ก็แนะนำตัวก่อนนะครับอัตตาอารุฟกัน ผมยะยาทองทาครับผู้บริหารโรงเรียนธรรมิสลามท่าอิฐ
ไอ้นี่คือน้ำมะขาม
เป็นกรรมการขับเคลื่อนการยึดมั่นศาสนาตามพระบรมราโชบายของ
นี่ อ๋อเขาใส่หัวหอมแดงเนาะ
กระทรวงศึกษาธิการ ท่านปลัดกระทรวงตั้ง
ดูหุ่นแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้ากินข้าวบ้างเปล่าเนี่ย
เรื่องใหญ่ครับ ในหลวงทรงรับสั่งเรื่องนี้ตั้งแต่
หุ่นด้วยเนาะ
2แล้ว
2559 ปีนี้มัน
เห็นไหมล่ะ อายุ72แล้วใช่ไหม
67 ก็จะ 10 ปีแล้ว
ยังแข็งแรงเนาะ
แต่การขับเคลื่อนยังน้อยมากท่านปลัดกระทรวงศึกษาเห็นความสำคัญ
แล้ว ของคุณพี่ล่ะครับ ของพี่เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมล่ะ
แล้วก็เห็นความสำคัญว่า
แต่ละคนแต่ละคนนี่แบบว่าอายุไม่ใช่น้อยเนาะแต่ดูยังแข็งแรงกันทุกคน
กระทรวงศึกษาโดยลำพัง ผู้เรียนยึดมั่นศาสนาไม่ได้ จึงต้องเชิญผู้นำทุกศาสนามาเป็นกรรมการร่วม เชิญกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เป็นกรรมการร่วมกับหน่วยงานการศึกษา
โอ้ใส่เส้นแบบว่าเนาะ
อันนี้คือ
ใส่เส้นไม่กลัวหมดเลยนะ
เริ่มต้น ของการทำงานร่วมกันของกระทรวงศึกษากับกระทรวงวัฒนธรรม
เรียกว่าเหมือนทำให้ลูกกินเลยนะ
ส่วนการดำเนินงานนั้นก็ผมเป็นเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมพื้นฐานศาสนา ก็ได้ดำเนินงาน ให้เด็กนักเรียนทุกคนนั้น
นี่ขนาดมือสมัครเล่นนะเนี่ย
ยึดมั่นศาสนา
แข็งแรงเนาะ
โรงเรียนใกล้ๆตึกดินก็จะมีสตรี
อ๋อมีกัน12คนพี่น้องเนาะ
วิทย์หนึ่งนะครับ
10 คนอ๋อ 2 คน
ซึ่งการยึดมั่นศาสนายังเป็นปัญหาที่
อะไรนะ
เป็นลูกกรอก
ยังไม่ชัดเจนว่าคำว่ายึดมั่นศาสนา
12 คนน่ะ
เหรอ
คือต้องทำอะไร
เป็นตัวมนุษย์
เดี๋ยวพระมหาวราคงจะคุยว่า
ใช่ไหมใช่ไหมเห็นไหมล่ะ
ทางพุทธศาสนาเนี่ยเด็กพุทธในโรงเรียน
แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรอ่ะคุณพ่อคุณแม่
ที่ในหลวงทรงรับสั่งว่ายึดมั่นศาสนา
ขายไปสู่รอบหมดแล้ว
โดยโมเดลภูเก็ต
ไม่สมัยก่อนเขาทำอะไรอ่ะเขาทำอะไรเลี้ยงลูกอ่ะ
เดี๋ยวจะเคลียร์ให้ฟังว่าภูเก็ตเริ่มต้นแล้ว
ทำที่นอนเปิดร้านที่นอน
อ๋อ
ท่านผู้ว่าสั่งทั้งจังหวัดเลย
อ๋อเป็นคล้ายๆกับ
มากอกน้อยอ่ะ
คำว่ายึดมั่นศาสนาในโรงเรียนนั้นผู้ว่าจังหวัดภูเก็ตตั้งกรรมการ
ฮะ อ๋อเป็นของที่บ้านเหรอเป็น
ไม่แต่ก่อนนี้
ร่วมผู้นำทุกศาสนา 3 กระทรวง
พ่อก็ทำไงวะ
ท่านผู้ว่าเป็นประธานเอง
เหรอเป็นที่นอนที่ยายมะพร้าวอะไรป่ะ
ท่านสั่งครับท่านสั่งว่า
ที่นอนนุ่น
อ้าว
เหรอ
ถ้าจะยึดมั่นศาสนาต้องถามเจ้าคณะจังหวัด
ใช่ไหมคือพ่อแม่ทำตรงนี้เลี้ยงลูก
ไม่ไหวแล้วไม่
ภูเก็ต ถามประธานกรรมการอิสลามจังหวัดภูเก็ตถาม
ก็ล้มหายตายจากไปคนที่ทำอ่ะ
ใช่ไหม
คริสต์กับซิกจังหวัดภูเก็ต
แก่คนยัดคนอะไรคนเย็บ
จริงเนาะ
ข้อสรุปออกมาแล้วว่า
มัน ต้องใช้คนเยอะเนาะเป็นเหมือน
เด็กมุสลิมต้องละหมาดครับในโรงเรียน
ใหม่ทำไม่เป็น
ใช่ไหม
ไม่แต่คนรุ่นเก่า
ขาดการแต่งกายไปเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้คุยกัน
โห หายากเนาะ แล้วที่นอนที่คุณพ่อคุณแม่ขายยังอยู่ไหมยังมีบ้างไหม
สองคือจะต้อง
ไม่เป็นแต่ว่ายัง
ทางพุทธศาสนาครับ
มีที่นอนยังอยู่
เด็กพุทธนั่งสมาธิเจริญปัญญา
เหรอ
ทำอยู่
แล้วที่ว่าพ่อทำแม่ทำแล้วยัง
เป็นเรื่องที่เจ้าอาวาสวัดบางเทา
ใช้อยู่ยังมีอยู่ไหมที่นอนอะ
นำเสนอเป็นที่ประชุม
ใช้กัน 20 ปี
ใช่ไหม
นอนไม่ยุบทุบไม่ยับทับไม่ย่นทนเหลือหลาย
กับท่านรัฐมนตรีอิทธิพลคุณปลื้ม
ผู้ตายแล้วขออีกรอบได้ไหมครับ
ที่ประชุมก็ในเมื่อเป็นรายงานการประชุมโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
นอนไม่ยุบทุบไม่ยับทับไม่ย่นทน
โอ้ยสมควรเนอะ
วัฒนธรรม ก็จำเป็นครับที่จะต้องเอาตามที่เจ้าอาวาสบางเทาเสนอ
สมควรที่เป็นลูกพ่อค้านะ เมื่อกี้ ผมเห็นว่าคำว่าฉิบแล้วมันมีอะไรหายไปอันหนึ่งอะ <laughs> เก่งเนอะ
ส่วนคริสต์กับซิกเนี่ย ประธานในที่ประชุมคือรองผู้ว่า
มา
เก่งเนอะ
หันไปถามว่า
จากแขกแพค่ะ
ฮะ
ยึดมั่นศาสนาจะทำยังไง
ล่องแพมาจากอยุธยาแขกแพสมัย
อ๋อ
ทางคริสต์กับซิกก็บอกไม่ถูกเพราะ
ก่อนนี้ล่องเรือแพ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่เหรอ
ไม่รู้ทำอะไร
มาลงบางกอกน้อย
ก็ได้หาทางออกว่าก็น่าจะเป็นเรื่อง
เหรอ
บางกอกน้อยเนี่ยต้นตระกูลบางกอกน้อยญาติกันทั้งคลองเลย
ของการนั่งอธิษฐาน
อ๋อ
ตกลงผมก็เกริ่นนำ
ที่ว่าต้นตระกูลสุไลมานเนี่ยนะ
เรื่องที่หนึ่งคือพระบรมราโชบาย
ก็มีมัสโอดีฮักกีมีกะลีมีศรีวันยศสายศรีจรูนนี่ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมปลัดกระทรวงศึกษาตั้ง
เหรอ
อันนี้ต้นตระกูล
กรรมการขับเคลื่อน
ศรีจรูน
แล้วผมเห็นมีสุไลมานที่ยะลานี่ใช่กันไหมใช่ญาติกันไหม
และจังหวัดภูเก็ตครับ ภูเก็ตดีมากครับ
สุไลมานยะลาก็มี
กำลังจะประกาศทั้งจังหวัดภูเก็ตว่า
แล้วเขาไปมีพื้นฐานไป
เด็กมุสลิมในโรงเรียน
แผ่ขยายไปทางภาคใต้ด้วยค่ะ
ทุกคน
ใช่ไหม
ที่ยะลาปัตตานีนราธิวาส
ผู้เรียนจะต้องละหมาด
ตัวคุณพ่อนี่มาจาก
อาจจะต้องมีพ่วงการแต่งกายไปด้วย
ล่องเรือจากแพมาจากอยุธยา
ก็คงจะฝากถึงท่านอิหมัมว่า
ไม่ใช่ค่ะใช่สมัยก่อนนี้มาจากต้นตระกูลคุณปู่คุณปู่เป็นญาติเชื้อสุลต่านสุไล
เด็กมุสลิมจังหวัดโรงเรียนสตรีนนท์เนี่ยคงต้องขอหารือกับผู้บริหารเขา
มาซึ่งมาจากแขก
เด็กมุสลิมละหมาดเด็กพุทธนั่งสมาธิเด็ก คริสต์กับซิกนั่งอธิษฐาน
ของอะไรนะ แขกต้นตระกูลเปอร์เซียค่ะชาว
คงต้องรบกวน
อ๋อแก
เปอร์เซีย
พระมหาแล้วครับ
เปอร์เซีย
ได้มีโอกาสพูดคุย
โอ้ไม่น่าเนอะ
สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้านู่น
เรื่องเด็กพุทธในโรงเรียนครับที่ภูเก็ตก็เริ่มมีการแล้วครับขอเชิญครับ
แล้วอย่างพี่ๆเนี่ย ตาโตๆนี่ได้พ่อหรือได้แม่เนี่ย
ทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะ
ครับ ในขอบคุณท่าน
เหรอ แล้ว
แม่เป็นนางงามบางกอกน้อยค่ะ
อาจารย์ ยายานะครับ
โหเห็นไหมล่ะมีรูปไหมมีรูปแม่ไหมมีรูปแม่ไหม
ซะด้วย
ขอบคุณท่านอิหม่าม
มีค่ะแต่คุณแม่น่ะ
ไม่ถ่ายมีถ่ายไว้มาดูไหม
กฤษดากีผลนะครับที่
มีไหมมีถ่ายไว้ไหมอยากดูอะอยากดูอะ
ได้เชิญชวนอาตมามา
ว่าอยากดูอะ
ไม่รู้เอามาว่าอยู่ใน
รูปคุณแม่
กิจกรรม
กล้องมัน
อยู่ในมือถือป่ะอยากดู
สำคัญของ พี่น้อง
มีเหมือนกันแต่ว่า
มุสลิมที่
อ๋อลูกคุณแม่เป็นนางงามบางกอกน้อย
แห่งนี้นะครับ
แล้วคุณพ่อเป็นอาจารย์สอนศาสนาค่ะ
เป็นการเข้ามา เยี่ยมเยือนมัสยิดในชีวิตครั้งแรกในชีวิตเลย
อ๋อ ของพวกพี่ๆนี่ หุ่นได้พ่อหรือได้แม่
อบอุ่นมากนะครับอบอุ่น
มีบางคนได้พ่อบางคนได้แม่แต่นี่ทางแม่ค่ะ
ท่านอาจารย์
แม่ตัวไม่เล็กแม่ตัวเล็ก
โตได้จากนกฮูก
ที่ทุกคน ก็สิ่งที่ท่านอาจารย์รังสรรค์
โอ้โห <laughs> พี่ก็น่ารักเนอะ
นะครับท่านอาจารย์ยายาได้พูดถึงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
เขาเป็นคนตลกเนอะ
เดี๋ยวจะมี
ที่
อยากดูคุณแม่อยากดูคุณแม่ที่ว่าเป็นนางงาม
โมเดลที่มันเกิดขึ้นในภูเก็ตในจังหวัด
แต่คุณแม่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้คลุมหัวนะคะ
เล็กๆแห่งหนึ่งฝั่งอันดามันนะครับที่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ย
ไม่เป็นไร เพราะว่าด้วยว่า อาชีพเนาะ
เราสามารถ
ใช่ไหม
ทำกิจกรรมร่วมกันในโรงเรียน
สมัยก่อนคนยังไม่มีคลุมหัวกันนะ
ใช่ไหม
นอกจากคนไปทำฮัจญ์กลับมาถึงจะ
เดียวเนี่ย เราสามารถ
อ๋อ
คลุมหัว
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ให้
คือคนทางบ้านไม่ได้ไปไม่ได้คุม
ศาสนิกชน ในทุกศาสนาเนี่ยทำ
สมัยก่อนเนี่ยคนโบราณเขาไม่มีใครคลุมหัว
กิจกรรมทาง
ใช่ไหม
นอกจาก
ศาสนา
จะบอกว่าไปฮัจญ์มาแล้วถึงจะ
ในโรงเรียนได้อย่
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
างเสรีภาพแล้วก็ มีความ เป็น
เราอยากจะดูรูปของคุณแม่พี่เขา
เอกลักษณ์นะครับตามความเชื่อของ
เพราะคุณแม่พี่เขาเป็นนางงามนางงามเลยนะ
ความศรัทธาของตนของบรรพบุรุษของตนได้อย่าง
คือเรา ไม่เกิดไม่ทันคุณแม่ที่ไม่เป็นนางงามเรา
แต่เรามีรูปอยู่มีรูปแม่
สะดวกโดยที่ทางบ้านเมือง
คุณแม่แต่ว่าคุณพ่อมาจีบคุณแม่นะ
ทางโรงเรียน
เหรอ
พ่อเห็นแม่เป็นคนสวย
เนี่ยได้ให้การ
ใช่ไหมคุณแม่เป็นคนบางกอกน้อย
สนับสนุนนะครับ ในบรรดาของผู้นำทางศาสนา
พ่อก็ใช่
พ่อก็หล่อด้วย
เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า
พ่อแต่พ่อเป็นครูสอนศาสนา
เหรอ
ชื่อว่าศาสนาเนี่ย่นะ
นี ลูกดิฉันหลายปีแล้วค่ะ
ไม่ว่าในศาสนาใด
โอ้เห็นไหมล่ะ
ตอนนี้จะได้ดูลูก
หน้าตาเขาหน้าตาสดใส
ในศาสนาหลักของชาติไทยของเราเนี่ย
อยากจะดูรูปคุณยาย
คุณยายสวย
ล้วนเป็นคำสอน
แหมมันไม่รู้ว่าอยู่ใน
ชื่อคุณยายอะไรครับ
ที่ดีงาม ถ้าเรายึด
คุณยายอัศมาค่ะ
อัสมา
มั่นหลักศาสนา ไม่ว่าศาสนาใดก็ตามนะครับถ้าหากเรายึด
อ๋อ
อัศมาหรืออัมพรค่ะ
มั่นศาสนา
ชื่อไทยว่าอัมพร
ปัญหาสังคมก็จะไม่เกิดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะแต่คุณแม่น่ะ เป็นลูกคนเล็กเพราะคุณตาน่ะมีเมียเยอะ
นะครับเพราะว่า ศาสนา
อ๋อ
พระศาสดาของพวกเรา
ก็มีรุ่น พี่
ทุก
รุ่น
ลูกพี่
พระองค์เนี่ย
หลาน
ลูกน้อง
สั่งสอน
รุ่นหลานน่ะอายุเท่ากันเรา
ในเรื่องที่ดีงามแล้ว
เหรอ
ค่ะ
ก็
เห็นไหมล่ะ
เราเป็นย่าเป็นยายแต่หลานอายุเท่าเรา
ยึดเอาในเรื่องของ
เห็นไหมล่ะ
เพราะคุณแม่น่ะเป็นคนอายุน้อยที่สุด
สันติสุขเป็นหลัก สันติสุขของ
อ๋อใช่
ใช่ไหมเป็นเมียสุดท้าย
สังคม
มีคนมีหลังสุดไง
ส่วนรวมเป็นหลักนะครับดังนั้น
ถ้าคุณปามีเมียเยอะ
ไม่ว่าศาสนาจะถูก
ใช่ไหมเห็นไหมล่ะ
ทีนี้
ใช้ไปอย่างผิดวิธี
คุณ มีพี่ของแม่นะคุณป้าต่างๆนะ
ในทางการเมืองก็ดี
ก็อยู่คลองบางกอกน้อยกันเยอะแยะเลย
ในการแสวงหาผลประโยชน์
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็เสียกันไปหมดแล้ว
ในแนวทางต่างๆก็ดี
อ๋อก็ไม่
นะครับ สิ่งนั้นเนี่ย
มีญาติเหลืออยู่แล้วเนาะ
ตอนนี้มีอยู่ค่ะคือรุ่นลูกรุ่นหลาน
พระศาสดาของเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
อ๋อเรา
แล้วเรา
ด้วย
ก็ยังไปมาหาสู่อยู่
นะรับ
แล้วก็ไม่ได้
ไหม
อย่างอนัตลาพานิชน่ะ
มีส่วนสนับสนุนด้วยในตัวคำสอน
ศักดิ์เป็นเหลน
นะครับดังนั้น
เหรอ
แต่แม่เข้าเป็นหลานแต่
เรา
เห็นไหมล่ะ
อายุเท่ากับเรา
จะเก็บไว้
เห็นไหมล่ะเพราะเราเป็น
ใช่ไหม
ในความเป็นคนไทย
ลูกคนเล็กเนี่ย ลูกของแม่เล็ก
แม่เป็น
คำว่าความเป็นคนไทย
ลูกแม่เล็ก โหแสดง
ญาติเยอะ
ของเรานี่แหละ
ว่าคุณพ่อนี่
ที่
ตอนแกเสียอายุเท่าไหร่อะ
ยึดโยงของเรายึดโยงเราให้
80 กว่าแล้วค่ะ
ใช่ไหมอายุเยอะเนอะแล้วคุณแม่อะ
มาร่วมกันสร้างสรรค์
คุณแม่ก็ 85
สิ่งที่ดีงามให้กับสังคมร่วมกันนะครับ
แล้วห่างกับคุณพ่อกี่ปี
ห่างกันเยอะคุณแม่สาวมากคุณพ่อแก่คุณแม่รุ่น10 ปีมั้ง
อันนี้เราจะต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกัน
ฮะ
ให้เกิด
คุณพ่อแก่คุณแม่รุ่น10 ปี
ความสร้างสรรค์ใสังคมไทยของเรานะครับ
เหรอ ไหนตกลงเจอหรือยังแล้วลูกคุณแม่
ก็ผมเรียนถามท่านมาว่า
เดี๋ยว ดูก่อนค่ะ ว่ามันอยู่ในคลิปไหน
การที่ภูเก็ต
เหรอ
ว่าเมื่อเด็กมุสลิมละหมาดเด็กพุทธนั่งสมาธิเจริญ
เดี๋ยวอาจจะมีเดี๋ยวมี ดูน้อง
เราอยากดูลูกคุณยายที่เป็นนางงามบางกอกน้อย
ปัญญา ท่านคิดว่า
ไม่เขาจะเรียกกันเราไม่
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังไม่เคยทำ
อ๋อเขาสวยเขาสวยเขาสวย
ทราบแต่ว่า แต่เขาบอกคุณแม่คนสวยบางกอกน้อยนะคะ
ที่ภูเก็ตเนี่ย เด็กมุสลิมละหมาดอย่างน้อย 30 นาที
ใช่ไหม เขาเรียกว่าเขาลือกันทั้งบางใช่ไหม
เด็กนักเรียนพุทธนั่งสมาธิเจริญปัญญาปัญหาสังคมจะน้อยลง
เขารู้จักกัน เดี๋ยวดูใน
เรื่องของหัวร้อนเรื่องอะไรต่างๆมันจะลดลงไม่มาก
เรา จะให้คุณยายเราเอาลูกคุณยายโชว์ออกสื่อ
ได้นั่นแน่คุณจะไปลงสื่อจริงเหรอ
แน่นอนนะครับท
ใช่
อย่าลงนะ
าง
เหรอ
กลัวจะอายเขา
หลักของพุทธเนี่ยเรามีการเจริญสตินะครับก็คือ
ไม่ต้องอายหรอกอยากเห็นคุณยายเฉย
กายกรรมการกระทำทางกายวจีกรรมคำพูด
เจอไหม
เนี่ยน้องสาวเนี่ยสวย
มโนกรรมความคิดทางใจเนี่ย
สูงราบสูง
เราจะมีสติ
เหรอ
แต่งตัวสวยเป็นเมียอิหม่ามเนี่ย
กำกับอยู่เสมอ การเจริญสติการเจริญสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นการที่เราทำให้เรารู้จักตัวเองนะครับ
ใช่ไหม ดีเนอะอายุ 70กว่าแล้วเนอะ
มันก็อาจจะสอดคล้องกับ
ยังแข็งแรงกันอยู่เลยเนอะ
การที่พี่น้องมุสลิมละหมาด
เดือนหน้า 7 ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
เราก็ได้ใกล้ชิดกับ
ปีเดียวกับพระเทพค่ะ
เห็นไหมล่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะ
ปีมาแม่เนาะ
แม่ค่ะ
ครับ จากพระผู้เป็นเจ้านะครับทำให้เราเกิดสติรู้สำนึกตัวนะครับแล้วก็อยู่บนพื้นฐานการ เกิดสติสติแปลว่าการรู้สำนึกตัวนะครับเราก็
คุณจะไปเอาลงอย่าไปลงนะลงช่องอะไรอ่ะ
ได้เกิด
ช่องซูมทัวร์
สภาวะรู้สำนึกตัว
Zoom Tour
ไปด้วยกันนะ
ใช่
แนะนำเหรอคะ
ครับเมื่อเกิด
ก็พาไปเที่ยวไปดูนู่นดูนี่
อ๋
สภาวะ
อย่างนี้แหละ
อ
สติมากขึ้นเนี่ยเราย่อมที่จะควบคุมการกระทำทางกาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ให้เวลาพี่หาก่อนแล้วผมไปถ่ายร้านไก่ทอดก่อน
ต้องตัดต่อบางตอนด้วยนะ
วาจาใจของเราได้อย่างดีแต่ว่าในหลักของโรงเรียนวิถีพุทธที่เราดำเนินการกันมาแล้ว
ใช่ไหม ให้หาก่อนนะเจอแล้วบอกนะ นี่เจ้าต่อมาจะเป็นโรตีมัตตบะ
โดยมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับทั้งสองแห่งในประเทศไทยนะครับ
ลายมณีโรตีมัตตบะ
เราก็ มีหน่วยงานพระสอนศีลธรรมนะครับพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนเนี่ย
ร้านต่อมาก็จะเป็น
เราดำเนินงานในโรงเรียนวิถีพุทธเนี่ย
ไก่ทอด ข้าวเหนียวนี่
มาเป็นเวลานานแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะตรวจสอบ แล้วก็พัฒนาโครงสร้างเดิมที่มีอยู่เนี่ยให้แข็งแรงไปด้วยกันกับ โปรแกรมที่ท่านอาจารย์ยะยาพยายามทำพยายามช่วยทุกศาสนาเลย
ปกติขายอยู่ตรงไหนครับคุณป้า เหรอ
นะครับในการที่จะทำให้ผู้เรียนได้เข้าศาสนานะครับ
ใช่ไหมนี่มาช่วยเฉยๆใช่ไหม
ในส่วนที่อาตมาทำอยู่ก็
คือเรียกว่าปีนึงขายครั้งหนึ่งอะ
จะเป็นส่วนนอกจากพิธีกรรม
เห็นไหมล่ะ
หรือว่า
ฮะ
วัดกิจวัตรที่ทำเป็นประจำในการสวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีลห้าแล้วเนี่ย
เหรอเห็นไหมล่ะ เราก็เอาสูตรมาทำแล้วทำแล้วเหมือนมืออาชีพเด้เลยเนอะ
พวกเรายังมีการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้มีกิจกรรมจิตอาสา
สู้ พ่อค้าที่ขายประจำได้สบายเลยเนอะ
สู่สังคม สู่สังคมด้วยนะครับตอนนี้เราก็เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อม
เนอะ จริงๆน่าจะทำขายเนอะ
เน้นเรื่องการคัดแยกขยะต้นทางเป็นหลัก
ขายตรงไหนอะ
นะตอนนี้ใกล้ๆเราเนี่ยสนามหลวงพี่น้องไปเดินรอบสนามหลวงเนี่ยจะไม่เห็นกองภูเขาขยะถุงดำแล้ว
ที่ไหน บางลำพูก็คือร้านนี้ใช่ไหม อ๋อ คือถ้าเกิดว่าอยากจะกินโรตีร้านเนี้ย
นะครับ พี่ๆฝ่ายอาสา
ไปตลาดเช้าบางลำพูได้
เขตพระนคร
ขายอยู่ตรงแถวๆป้าติ๋มป่ะ
เด็กๆในโรงเรียนต่างๆที่สมัครเป็นหมอสะอาดจิตอาสาเขาก็จะ
โอ้ตรงตีหนึ่งเลยเหรอ
ส่งเสริมวัฒนธรรมการแยกขยะต้นทางใน
เริ่มขายตีหนึ่ง แล้วเก็บกี่โมงอ่ะ
ภาวะวิกฤตโลกเดือดแล้วก็ให้
อู้ตายแล้วคนอื่นก็ยังไม่ตื่นนอนเลยเนอะ
ศาสนิกเยาวชนของเราตัวเล็กตัวน้อย
เรากลับบ้านแล้ว อ้าวแล้วเรานอนกี่โมงอ่ะ
ได้แสดงออกจากหลักคำสอนศาสนาเนี่ยสู่การปฏิบัติจริง
คือแต่ถ้าอยากกินโรตี
ในการเป็นจิตอาสาเพื่อสิ่งแวดล้อมให้กับสังคมด้วยครับ
ก็คือตลาดเช้าบางลำพูนี่เจ้านี้เลย มะตะบะ
โอเคครับก็ขอบคุณครับเป็น วิธีที่ดีนะครับที่จะสนับสนุนให้เยาวชนของเราทั้งทางด้านพุทธและทางด้านอิสลามและ คริสเตียนทุกศาสนาครับจะได้มีการรำลึกถึง ยึดมั่นศรัทธาเกี่ยวกับสถาบันที่
เหรอ
ท่าน
โอ้ถูกเนอะ
นับถือนะครับ แล้วก็จะได้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับพวกนี้นะครับ
โอ้ถูกเนอะ แล้วเราขายกี่เรายังมีกำไรไหม เหรอนี่
ก็เนี่ยฝากเรื่องอาหาร
ว่าแล้วมันมีไส้อะไรบ้างนะ
โรงเรียนที่ใกล้ๆเรานะครับโรงเรียนสตรีวิทย์นี่ก็เราก็พยายามจะ พัฒนานะครับหรือว่าโน้มน้าวนะให้มาใน
เหรอ เออเอาผมเอามัตตบะกลับบ้าน
ร่วมในกิจกรรมของด้านนี้นะครับเพื่อ
เอามัตตบะกลับบ้าน อ่ะ มัตตบะชิ้นหนึ่ง
ให้
เอากลับบ้าน
เยาวชนหรือนักเรียนของ โรงเรียนต่างๆนะฮะได้เข้ามา มีศาสนาอยู่ในดวงใจนะครับแล้วก็จะได้ พัฒนาจิตใจไปในทางที่ทางศาสนาก็อบรม
มันก็จะมีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม
จะได้ไม่ไปยุ่งกับเรื่องยาเสพติดก็ให้อาจารย์ยะยาเสริมอีกนิดนะครับ
ครับก็ฝากถึงผู้ปกครองนักเรียนไม่เฉพาะสตรีวิทย์นะครับ ทุกโรงเรียนที่ส่งเรียน โรงเรียนเอกชนศาสนาไม่น่าเป็นห่วงเพราะเราส่งสันติชนส่งภาคอิฐ
แล้วก็เอาโรตี เหรอ
ส่งทางอิสลามเข้ามีละหมาดอยู่แล้วแต่ที่น่าเป็นห่วงคือโรงเรียนสพฐครับ
มันหมด โอเค โอเคก็อันนี้เท่าไหร่ครับ
สังกัดรัฐบาล เด็กมุสลิมอากินบาเล็กนะครับเน้นที่บรรลุเกณฑ์นิติภาวะแล้วจำเป็น ต้องละหมาดต้องแต่งกายตามหลักศาสนาต้องกินอาหารฮาลาล ก็คงฝากถึงเจ้าภาพนะครับที่จะพูดคุยกับผู้บริหารโรงเรียนสตรีวิทย์
50 บาท
ว่าในหลวงทรงรับสั่งวันที่นัดคุยผอ.โรงเรียนเนี่ยผมอาสาจะมาคุยด้วย แล้วฝากทางพระมหาไปคุยกับวัดบวรให้เป็นเจ้าภาพช่วยกันเราไม่บังคับนะครับเด็กที่โรงเรียนทุกโรงเรียนเน้นสตรีวิทย์ใกล้
ผมฝากไว้ก่อนได้ไหม
มัสยิดนี้
แล้วเดี๋ยวผมมาเอา
พระมหามีอะไรจะคุยเรื่องวัดบวรที่จะไปประสานงาน
อ่ะ นี่นะครับ โอเคขอบคุณครับผม
ยึดมั่นศาสนาที่โรงเรียนสตรีวิทย์ด้วยกันกับมัสยิด
เจอไหมตกล
ยินดีรับในหลักการนะครับส่วนการเคลื่อนตัวของ
งเจอไหมคะ โอเคไม่เป็นไร ยังไงคลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลานะครับ
พระ น้อยๆตัวน้อยๆอย่างอาตมาเนี่ยก็ต้อง
ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่อง
อาศัยการสนับสนุนจากพระผู้ใหญ่นะครับแล้วก็
ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
จะ ไป กราบเรียน
อ๋อนี่เหรออ๋อ
ครูบาอาจารย์อีกทีนึงว่าท่านจะมีแนวทางอย่างไรนะครับในการที่เราจะไปปรากฏตัวในสถานศึกษา
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ